Thank you very much.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hip Guide and Game ค่ะ รายการที่จะมามอบความสนุกความสุขและก็รอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมบนรถตู้โดยสารโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีของรางวัลมาแจกกันด้วยค่ะ นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือ BlackBerry Curve แปดห้าสองศูนย์ ค่ะ โดยการส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามานะคะ โดยการพิมพ์คำว่า ฮิป ค่ะ แล้วส่งมาที่ สี่แปดสี่เจ็ดแปดสองหนึ่ง ค่ะ แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลของเรากันแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ช่วง Freedom Life มีอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
When you see I come inside the club and I watching a woman like you, oh gosh! Oh yeah, bring it on now.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ มาพบกับมินิในช่วง Freedom Life อีกแล้ว ปัจจุบันมินิยืนอยู่ที่เมืองโบราณนะคะ และข้างๆมินิก็คือพี่จิ๊บค่ะพี่จิ๊บเป็นมัคคุเทศก์ที่นี่นะคะ วันนี้นะคะมินิมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ เพราะว่ามินิจะต้องมาค้นคว้าประวัติศาสตร์โดยการที่ไปตามสถานที่สำคัญสำคัญที่พี่จิ๊บมอบให้วันนี้มีอะไรบ้างคะพี่จิ๊บ
ใช่แล้วค่ะ สถานที่ที่พี่จิ๊บมอบให้น้องมินิวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ที่ด้วยกัน ซึ่งก็จะเป็นสถานที่ด้านในของเมืองโบราณนะคะ
ค่ะ
ที่ที่หนึ่งค่ะ พระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทนะคะ
ค่ะ
ที่ที่สองพระธาตุพนม
อือฮึ
ที่ที่สามนะคะจะเป็นอุทยานเทวโลกค่ะ
ค่ะ
ที่ที่สี่จะเป็นเขาพระสุเมรุแล้วก็แห่งสุดท้ายนะคะศาลาร้อยแปดพระอรหันต์ซึ่งน้องมินิเนี่ยจะต้องเข้าไปค้นหาคำตอบว่าภายในของสถานที่ทั้งห้านี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีประวัติความเป็นมายังไง แล้วก็ถ่ายภาพ
อ๋อค่ะ เห็นไหมคุณผู้ชม ไม่ยากค่ะ แต่เหนื่อยแน่ค่ะ แล้วไปกันเลยค่ะพี่จิ๊บ
นวลนาง ยามเจ้าชะไม้ชายตา ยามเธอยักย้ายสายลีลาพาหัวใจฉันสั่น Oh yeah เอวบาง ยามเธอชะไม้ชายตา ยามเธอยักย้ายสายลีลาพาหัวใจฉันเต้น Oh yeah Slow down, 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 slow down.
ช้าหน่อยน้องช้าหน่อยเต้นเนี่ยหัวใจพี่จะวายน้องช้าหน่อยนะช้าหน่อยตายเนี่ยหัวใจผมจะวายน้องช้าหน่อยนะช้าหน่อยเต้นเนี่ยหัวใจพี่จะวายน้องช้าหน่อยนะช้าหน่อยคือตายเนี่ยโอ้ยหัวใจผมอันตรายผมผู้ชายมาเนี่ยผมก็ตายตายตายตาลาวโดนหน่อยน้องก็คือว่าพี่นะขอถ้าน้องนะไม่อายอ้าวใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยตายอะไรก็ให้มันช้าช้าหน่อยค่อยๆนั่งคุยกันสบายสบาย
Slow down, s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 low down.
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมินิได้ปฏิบัติภารกิจทั้งหมด เสร็จสิ้นลงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จและถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่า เราไปฟังคำตอบจากพี่จิ๊บเลยค่ะ
สถานที่แรกค่ะ พระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาท
อ่า อย่างนี้โชว์รูปก่อนโชว์รูปนี่ค่ะ เห็นไหมสวยๆ อ่าสำหรับพระที่นั่งสรรเพชรนะคะ มหาปราสาทสร้างขึ้นในสมัยพระบรมไตรโลกนาถซึ่งเป็นรัชกาลที่แปดในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ถูกต้องแล้วค่ะ
ตลอดเก่ง
ที่สองค่ะ พระธาตุพนมค่ะ
พระธาตุพนมใช่ไหมคะ เป็นที่บรรจุพระสารีริกธาตุ
ใช่
ส่วนพระอุรังคธาตุ อ่า งง หมายถึงกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อยู่รูป
สถานที่ที่สามนะคะอุทยานเทวโลกค่ะ
ค่ะ อุทยานเทวโลกนะคะ เป็นคติธรรมและความเชื่อของศาสนาฮินดู
ถูกต้องเลยค่ะ อ่า ที่ต่อมานะคะก็จะเป็นเขาพระสุเมรุ
ค่ะ เขาพระสุเมรุนะคะจำได้เลยค่ะ เป็นศูนย์กลางของจักรวาล
มีรูปมาโชว์ไหมคะ
นี่แน่นอนค่ะ
ยืนยัน ที่สุดท้ายค่ะ
ค่ะ
จะเป็นสถานที่ที่ไม่รู้ว่าน้องมินิจะตอบถูกหรือเปล่า มีชื่อว่าศาลาร้อยแปดพระอรหันต์
ไม่รู้ว่าแบบนี้เขาเรียกว่าถูกหรือเปล่าคะ
อ๋อ ถูกค่ะ ศาลาสีเหลืองทอง ใช่เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระศรีอาน หรือพระศรีอริยเมตไตร
ถูกต้องแล้วค่ะ สำหรับเมืองโบราณนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ประมาณช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบสาม นะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะเดินทางมาเที่ยวทั่วไทยภายในหนึ่งวันค่ะ เราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ยังไงก็มาเที่ยวทั่วไทยภายในหนึ่งวันไปกับเมืองโบราณก็จะมีพาหนะนะคะในการเที่ยวชมจะมีรถราง
ค่ะ
รถกอล์ฟให้เช่านะคะ แล้วก็รถยนต์ส่วนตัวนี้สามารถเข้าได้นะคะ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังไงนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยกันละกันนะคะ
ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ครบจริงๆ ถ้าคุณอยากจะเที่ยวเมืองไทยภายในหนึ่งวันสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของมินิและ Freedom Life หมดลงไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามินิมีอะไรดีๆมา รับรองนำเสนอแน่ๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับช่วง Freedom Life ของเราไม่เคยทำให้คุณผู้ชมผิดหวังเลยใช่ไหมแถมการเดินทางเนี่ยยังสะดวกอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมกับการเดินทางไปกับรถตู้โดยสารของเรานั่นเองค่ะและอย่าลืมค่ะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมลุ้นของรางวัลของเรากันประจำเดือนนี้ก็คือ BlackBerry Curve แปดห้าสองศูนย์ นะคะ โดยการส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะพิมพ์คำว่าฮิปแล้วส่งมาที่ สี่แปดสี่เจ็ดแปดสองหนึ่ง นะคะแค่นี้เองง่ายๆเลยส่งให้เข้ามาเยอะๆค่ะว่าส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ เราไม่ได้มีแค่พาไปเที่ยวอย่างเดียวค่ะเลยมีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแต่ว่าคืออะไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
เกร็ดความรู้ดีๆในวันนี้ คุณรู้หรือเปล่าว่า เร็กเก้เป็นดนตรีแอฟริกันแคริบเบียนซึ่งพัฒนาขึ้นบนหมู่เกาะจาเมกาและมีความใกล้ชิดเชื่อมต่อกับลัทธิรัสตาฟาเรียน รากเดิมของเร็กเก้สามารถค้นหาได้จากดนตรีเทรดิชันหรือประเพณีนิยมของแอฟริกันแคริบเบียนที่มีพอๆกับดนตรีแอนด์บลูของอเมริกัน เกร็ดความรู้ดีๆโดยโปรอูอีดิเตอร์อองซัมเบอร์สกาแบนด์
ค่ะก็ได้ความรู้เพิ่มเติมกันไปแล้วใช่ไหมคะกับเกร็ดความรู้ดีๆของเราแต่ตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งเรื่องมาฝากคุณผู้ชมค่ะนั่นคือคลิปฮิปฮิปนั่นเองค่ะตอนนี้จะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ น่าเสียดายจังเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยก็หมดเวลาของรายการเราอีกแล้วนะคะ และถ้าใครยังดูรายการของเราบนรถตู้โดยสารยังไม่จุใจ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวพร้อมติดตามรายชื่อผู้โชคดีประจำเดือนนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท hip ขีด on ที วี ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของแท็บแล้วนะคะ ต้องเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Thank you very much.